กราบสวัสดีครับ พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผม สอแสบงแห่งคนรักเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดู เหรียญสิบบาทขององค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพล อดุลยเดช สยามินทราธิราชบรมนาถบพิตร ในรัชกาลที่เก้าของเรานี่แหละครับท่าน สำหรับเหรียญสองบาทเอ้ยเหรียญสิบบาทเหรียญนี้นะครับท่าน เพิ่งได้มาวันนี้เองนะครับเนี่ยสดๆร้อนๆเลยครับท่านโชคดีมากเลยครับท่านสำหรับเหรียญนี้ครับเป็นพระเศียรใหญ่นะครับเนี่ยเห็นรอยน้ำปีชัดเจนนะครับท่านเพราะว่าเหรียญนี้ยังไม่ได้ทำการล้างทำความสะอาดอะไรเลยนะครับเพราะว่าเพิ่งได้มาครับ เขาได้ตื่นเต้นไปหน่อยครับท่านก็เลยมาให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆท่านได้ดูและได้ชมนะครับท่าน เรามาดูกันครับว่าเหรียญนี้เป็นปีพศอะไร จำนวนการผลิตอยู่ที่เท่าไหร่ ติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากหรือไม่และที่สำคัญครับเหรียญที่ผ่านการใช้นั้นตกอยู่ที่เหรียญละประมาณเท่าไหร่นะครับ สำหรับ ยู เอ็น ซี แล้วพี่ๆเพื่อนน้องหลายท่านทีเดียวครับหรืออาจจะเยอะมากกว่านั้นด้วยซ้ำครับถ้าเป็นนักสะสมมือสมัครเล่นแล้วก็ไม่มีแน่นอนครับในระดับ ยู เอ็น ซี ครับแต่ถ้าเหรียญที่ผ่านการใช้นี่นะครับ อาจจะมีมากกว่าผมด้วยซ้ำครับท่าน สำหรับปีพศนี้นะครับ เรามาดูลักษณะของเหรียญก่อนแล้วกันนะครับท่านลักษณะของเหรียญเป็นเหรียญแบบสองสีตัวติดนะครับนี่นี่ครับคิวโปนิเกิลอยู่ด้านนอกครับหรือว่าสีเงินนั่นแหละครับท่าน ชัดเจนนะครับ ส่วนด้านในก็สีทองล้วนๆนะครับเนี่ยแต่สีทองจะกลายเป็นสีดำปีไปแล้วครับท่านเพราะว่าเหรียญนี้ยังไม่ได้ทำการล้าง ทำความสะอาดอะไรเลยนะครับเห็นไหมดำปีชัดเจนเลยนะครับท่าน เบื้องหน้าพระองค์ท่านก่อภูมิพลอดุลยเดช ส่วนด้านหลังก็รัชกาลที่เก้าครับท่าน รัชกาลที่เก้านะครับ แล้วบรมรูปพระองค์ท่านดูสิครับนี่เป็นไงบ้างครับเนี่ยสวยงามไหม คมชัดแจ๋วมากครับท่าน แต่เสียอย่างเดียวยังไม่ได้ทำการล้างอย่างว่าเนี่ยครับท่านมีรอยขีดข่วนไหมไม่เห็นมีเลยครับท่านรอยขีดข่วนไม่มีแน่นอนครับท่าน เท่าที่ผมดูนี่ครับสำหรับเหรียญนี้นะครับไม่มีรอยขีดข่วนจริงครับแบบนี้สมบูรณ์แบบมากครับท่านหายากพอสมควรนะครับจะได้เจอได้ เหรียญที่สมบูรณ์แบบแบบนี้นะครับท่าน มาดูขอบเฟืองดีกว่าครับโอ้โหครับขอบเฟืองสุดยอดครับไม่มีรอยบุบรอยบี้ไหม ไม่มีเลยครับเท่าที่ผมดูอยู่นี่ครับคง มีนะครับแต่วงขอบนอกนะครับท่านตรงกลางขอบเฟืองสลับเรียบไม่มีนะครับท่านสำหรับรอยบุบรอยบี้นะครับไม่มีเลยครับมองอยู่ครับเนี่ย เห็นอยู่นะครับไม่มีจริงๆครับ นั่นนะครับสุดยอดไหม มาดูด้านหลังครับเป็นปีพศอะไรนะครับท่านนี่ครับด้านหลังครับ ประเทศไทยครับอักษรเบรล สำหรับอักษรเบรลสามตัวที่กันอยู่ตัวที่สี่ห่างออกมาเนี่ยทำขึ้นมาเพื่อผู้พิการทางสายตานะครับท่าน จะได้เอามือลูบๆคำดูว่าเป็นเหรียญอะไรนะครับ สำหรับอักษรเบรลนี้นะครับท่านพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ครับท่าน ติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากอันดับที่เก้าครับท่าน อันดับที่เก้าเลยนะครับสำหรับปีสองห้าห้าสี่เนี่ย ส่วนตรงกลางคือพระปรางวัดอรุณราชวรารามต่ำลงมาอีกนิดคือแม่น้ำเจ้าพระยาและล่างสุดคือสิบบาทไทยแล้วก็สิบบาทอาราบิกนะครับ สำหรับปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่นี้นะครับท่าน ความกว้างของเหรียญอยู่ที่ยี่สิบหกมิลลิเมตรน้ำหนัก แปดจุดห้า กรัมนะครับท่าน จำนวนการผลิตนะครับอยู่ที่สามล้านเหรียญพอดิบพอดีครับท่าน สามล้านเหรียญนะครับ ส่วนเหรียญ ส่วนเหรียญ <coughs> ในระดับ ยู เอ็น ซี นั้นเขาให้ราคาอยู่ที่เหรียญละ สามร้อยบาทพอดิบพอดีครับท่าน สามร้อยบาทนะครับสำหรับ ยู เอ็น ซี นะครับ สามร้อยบาทนะครับนี่สูงกว่าการนะครับเนี่ยสำหรับปีสองห้าห้าสี่นี้ ติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากอันดับที่ เก้านะครับท่าน ส่วนเหรียญที่ผ่านการใช้เหรอครับตกที่เหรียญละหกสิบถึงแปดสิบบาทเท่านั้นเองนะครับ